How to ทำตัวยกหรือ Superscript ตัวห้อย Subscript บนเว็บไซต์ต่างๆ เช่น Canva กันเถอะ ทำไงไปดูกัน
วันนี้เรามาสอนเทคนิคในการทำตัวยกกับตัวห้อยกันดีกว่านะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะใช้ Canva ในการทำงานต่างๆนะครับ แล้วอาจจะเจอว่า เอ๊ะ เว็บไซต์ Canva เนี่ยไม่สามารถที่จะทำเลขยกกำลังหรือตัวยก Superscript นะครับ หรือตัวห้อย Subscript ได้
อย่างเลขสิบสอง ของอาจารย์นะครับ การประชุมวิชาการครั้งที่ สิบสอง เนี่ย ตรงเนี้ยจะต้องเป็น สิบสอง ที เอช แต่มันต้องเป็นตัวยกกำลังเนาะ เป็น Superscript อ่ะ แล้วอย่างนี้จะทำไงนะครับ เพียงแค่เข้าเว็บไซต์ lingojan dot com นะครับ พิมพ์ตัวที่เราต้องการจะทำตัวห้อยตัวยกได้หมดเลยนะครับ อ่ะ ผมพิมพ์ ที เอช ไปนะครับ ตรงนี้เลยครับ Superscript คือตัวยกนะครับ Subscript ก็คือตัวห้อย อ่ะ อย่างที่ผมจะใช้คือตัวยกนะครับ อาจารย์ก็ Copy ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปิดในส่วนของ Canva เสร็จแล้วเลือก Paste นะครับ เยี่ยม เสร็จแล้วครับ ง่ายๆนะครับ สามารถที่จะทำตัวห้อยตัวยกบน Canva หรือบนเว็บไซต์ต่างๆได้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปความรู้แบบนี้นะครับ ก็ติดตามช่องนี้กันไว้นะครับ อ้อ วันนี้มีข่าวฝากนะครับ ขอเชิญร่วมการประชุมวิชาการครับ การประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ สิบสอง และนานาชาติครั้งที่ ห้า นะครับ วิทยาการจัดการวิชาการ สองพันยี่สิบสาม ครับ บี ซี จี Model ฐานคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่การพัฒนาชีวิตที่ยั่งยืนนะครับ สนใจนะครับ สามารถส่งบทความเข้ามาร่วมประชุมวิชาการได้แล้วตั้งแต่บัดนี้นะครับ จนถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งานประชุมวิชาการเริ่มวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ จัดโดยคณะวิทยาการจัดการมหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ เว็บไซต์ก็คือตามนี้เลยนะครับ นิม สองพันยี่สิบสาม เอฟ เอ็ม เอส นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ